ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน FC ทุกท่านครับ ผู้ชมทั่วโลกนะครับ ก็ผมแอร์บุรีรัมย์นะครับ ก็พี่น้องนะครับ ก็เมื่อวานก่อนนะครับ พี่น้อง ก็พี่น้องหลายคนอาจจะรู้จักวันมรณานะครับ วันมรณาก็คือเป็นคู่จิ้มกับแม่ทัพดอกเหมยนะครับ หรือว่าดอกเหมยวรรณภาสมสุขนะ หมอลำซิ่งเราอะ หมอลำเราอะนะครับ วรรณภาสมสุข ดอกเหมยนะครับ คุณวันมรณานะครับ ก็เขาเป็นคนกัมพูชานะครับ ก็เป็นแม่ค้าขายออนไลน์นะ ก็มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควร แล้วก็เขาเป็นคู่จิ้มครับ คู่จิ้ม ไม่ใช่คู่จิ้น คู่จิ้มเลยนะครับ กับดอกเหมยนะครับ ตอนนี้เธอโดนฮุนเซนสั่งจับไปแล้วนะครับ ในข้อหาอะไรอะ อะไรนะ เกี่ยวกับอะไรอะ พระเจ้าวรมันอะไรไม่รู้นะครับ ก็ผมไม่แหลกนั่นหรอกครับพี่น้อง ก็คือผมอาจจะมีข้อคิดสั้นๆว่า คนเรา คนที่อยู่ประเทศกัมพูชานะพี่น้อง จะเก่งกว่าฮุนเซนไม่ได้ <laughs> เก่งเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น โอเค บ๊ายบาย